วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระเทพวชิรญาณโสพล โกศลศาสนกิจบริหาร ภาวนาวิธานธุราธร ยติคณิสร ปวรสังฆารามขามวาสี ณ วัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโร อำเภอโพเชษจังหวัดสุรินทร์ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชวิสุทธิมุนีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดเขาศาลาตุลธนาจาโรเป็นพระเทพวชิรญาณโสพลโกศลศาสนกิจบริหารภาวนาวิธานธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรจังหวัดสุรินทร์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้5รูปคือพระครูปลัด1พระครูวินัยทร1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1พระครูใบดีกา1พระเทพวชิรญาณโสพลโกศลศาสนกิจบริหารภาวนาวิธานธุราธรคติสนิสรบวรสังฆารามคามวาสีเกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2495 ณ บ้านระไซหมู่ที่ 7 ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2515 เมื่ออายุ 20 ปี ตั้งมั่นอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงศาสนประโยชน์มากมาย เช่น โครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างวัด 10 อำเภอ อำเภอละ 2 วัด ปักหมุดพระพุทธศาสนา ส่งเสริมให้ชาวบ้านพร้อมใจกัน ประกาศให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำตำบล ประจำอำเภอ เพื่อให้เกิดความสามัคคีเข้มแข็งในการรักษาพระพุทธศาสนา แสดงพระธรรมเทศนาเผยแผ่พระพุทธศาสนา สนับสนุนส่งเสริมด้านการศึกษาเป็นต้น ปัจจุบันพระเทพวชิรญาณโสพลอายุ 69 ปี พรรษา 49 จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพมงคลวชราจารย์ภาวนาวิธานโกศลโสพลประชาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆรามขามวาสีณที่วัดกระดึงทองอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราช ปัญญาวิสารัตน์เป็นพระเทพมงคลวชราจารย์ภาวนาวิธานโกศลโสพลประชาธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดกระดึงทองจังหวัดบุรีรัมย์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้5รูปคือพระครูปลัด1พระครูวินัยทร1พระครูสังฆรักษ์1พระครูสมุ1และพระครูใบดีกา1 พระเทพมงคลวชราจารย์ ภาวนาวิธานโกศล โสพลประชาธุราธร ยติคณิสร บวรสังฆรามคามวาสี เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2470 ที่บ้านนาตัง ตำบลเข้าศรีนรินทร์ อำเภอเข้าศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นพุทธศักราช 2490 บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาอุปสมบทที่วัดสุทธจินดา และไปจำพรรษาที่วัดกระดึงทอง พระเทพมงคลวชราจารย์เป็นศิษย์ของหลวงปู่ดุล อตุโล หลวงปู่ฟั่น อาจาโร และพระอริยเวที มีความแน่วแน่ในการปฏิบัติศาสนกิจ สมถะเรียบง่าย ได้รับสมญานามว่าเป็นพระอรหันต์เจ้าผู้ติดดิน เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด อบรมสั่งสอนพระธรรมวินัยแก่พระสงฆ์ ตลอดทั้งสอนธรรมะแก่ศิษยานุศิษย์มาอย่างต่อเนื่อง ในการให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา จัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาล จัดตั้งกองทุนอาพาธสงฆ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันพระเทพมงคลวชราจารย์อายุ 93 ปี